วันสุดท้ายของขบวนแห่ตุงหลวงบูชาพระธาตุช่อแฮที่มีขึ้นทุกปีในเดือนหกเหนือหรือปีนี้ตรงกับเดือนมีนาคมชาวบ้านจากอำเภอสูงเม่นและเด่นชัยร่วมนำตุงชัยหรือธงชัยเจ็ดสีเข้าสู่ลานพระธาตุ โดยผืนตุงทั้งหมดมาจากตุงสร้างใหม่รอบแรก สองพัน ผืนออกแบบให้มีขนาดสามห้องหรือมีสามช่องเท่ากับความเชื่อล้านนาว่าห้องตุงจำนวนขี้ทำให้คนอยู่ส่วนตุงห้องคู่อุทิศแก่ผู้ล่วงลับ และสอดคล้องกับความเชื่อว่าตุงคือหนึ่งในเครื่องบูชาพระธาตุช่อแฮนอกเหนือจากผ้าแพรห่มพระธาตุ ตามหลักฐานว่าเป็นพระธาตุที่บูรณะสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยครั้งนั้นจัดงานฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนจนมีข้อสันนิษฐานว่าชื่อพระธาตุแบ่งเป็นคำว่าช่อมาจากตุงและแฮมาจากชื่อเรียกผ้าแพรเล่าต่อเป็นมุขปาฐะคู่มากับความสำคัญของพระธาตุประจำเมืองแพร่พร้อมคติบูชาพระธาตุปีขานที่ผู้คนเดินทางมาบูชาเสริมกำลังใจ ซึ่งตลอดปีนี้มีเป้าหมายทำตุงหนึ่งแสนผืน
เป็นที่สุดของคนแพร่ก็จะต้องคนไหนเกิดปีขาลนี่จะต้องมาบูชาพระธาตุช่อแฮด้วยรูปเสือนะครับสวยอย่างสุดๆเลยอลังการเลย ก็เอาไปถวายได้แต่คนที่จนๆก็ไม่มีปัญญาก็ ก็เลยเอาของที่ถูกๆนะครับ อย่างอย่างเช่นตรงสิบสองราศีเนี่ย ขายแค่สองบาทสามบาท คนจนก็ได้ทานเหมือนกับคนร่ำรวย ก็จุดประสงค์อันเดียวกันให้อยู่ให้ปู่ย่าตายายเนี่ยอยู่เป็นสุขแล้วก็มาอวยพรให้ลูกหลานว่าลูกหลานยังรำลึกอยู่เสมออะไรพวกนี้คือ การที่ นึกถึงบุพการีเนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรสำคัญของคนเหนือนะครับ
ตุงเจ็ดสีนะคะตามสีวันเจ็ดวันที่เรียงเป็นแถวทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการออกแบบขึ้นใหม่ค่ะแต่ก็อิงกับความเชื่อล้านนานะคะในการบูชาด้วยตุงค่ะก็มีความหมายแฝงนะคะตั้งแต่หัวจนถึงหางตุงนะคะทำขึ้นปีนี้เป็นปีแรกซึ่งก็ตรงกับปีขาลและก็เป็นปีเดียวกับการบูรณะพระธาตุช่อแฮด้วยค่ะ นับจากนี้ไปอีกไม่น้อยกว่าสามเดือนแผ่นทองจังโกและทองคำเปลวแท้จากศรัทธาพุทธศาสนิกชนจะถูกนำขึ้นหุ้มองค์พระธาตุเป็นการบูรณะใหม่ทั้งองค์จนสมบูรณ์ให้ทันฉลองปลายเดือนมิถุนายนนี้พระทองเดิมที่หุ้มมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วร่อนออกจนเริ่มเห็นเนื้อในองค์พระธาตุซึ่งหากนับตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกองค์พระธาตุมีอายุไม่น้อยกว่า สองพันหกร้อย ปี เทียบกับสมัยพุทธกาลเล่าถึงที่มาของการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาประทานแก่หุ่นลัวไอ้ก้อมนำมาบรรจุท้องสิงทองคำในถ้ำใต้ฐานพระเจดีย์ ซึ่งมูลเหตุการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์มักสัมพันธ์กับการเสด็จโปรดสัตว์ของพระพุทธเจ้าในดินแดนต่างๆและภาคเหนือของไทยสัมพันธ์กับปีนักษัตริย์
คนโบราณบางคนเนี่ยพอรุ่นเหลนเนี่ยไม่รู้จักว่าปีเกิดของคนแก่คนเฒ่าของที่เป็นเจ้าตระกูลของเราเนี่ย ไม่รู้เกิดปีไหน จำไม่ได้บางทีพ่อแม่ก็เลือนลางจำไม่ได้ว่า เออพ่อแม่ของตัวเองนี่เกิดปีไหนนะพอแก่แล้วก็เลือนลาง ก็เลยก็เลยอนุญาตให้ ใช้ปีเกิดทั้งหมดเลยทั้งสิบสองราศีเลยก็กลายเป็นว่าเป็นตุงสิบสองราศีไปเลย
ก็จะมีคนถวายตุงพระธาตุช่อแฮอยู่ทุกๆปีมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าปีนี้โฟกัสเป็นพิเศษก็คือว่าตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ก็มีการถวายตุงเยอะขึ้น จริงๆแล้วตอนนี้ถ้าตามความเชื่อล้านนาเราเพิ่งเคลื่อนเข้าสู่ปีนักกษัตริย์ปีเสือนะครับ ก็คือปฏิทินปีคนเมือง ก็จะเข้ากับปีใหม่ปีหน้า นั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวเนี่ยตั้งแต่ช่วงนี้จนไปถึงเมษาปีหน้า ก็จะยังเป็นปีขาน
ตลอดปีนี้ตุงแสนสุขหรือตุงแสนผืนในโครงการของประชารัฐทำจากฝีมือชาวบ้านและผู้สูงอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบ แห่งสอดคล้องกับตัวเลขผู้สูงอายุของจังหวัดแพร่ที่สูงติดสามอันดับแรกของประเทศทำให้เกิดการสนับสนุนกิจกรรมทำตุงตามแบบที่อ้างอิงมาจากตุงชัยหากแต่ย่อส่วนโดยคงความหมายมงคลซึ่งต้องมีครบทั้งหัวตัวหางที่มักใช้ในการตานตุงหรือถวายตุงต่อชะตาผู้อยู่และหากอุทิศกุศลแก่ผู้จากไปเชื่อว่าผู้นั้นจะเกาะชายตุงไปสู่ภพสวรรค์ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน